ยืนถ่ายายเพิ่นผัดกะเพรา น้องข้าวหอมนั่งยืนกินขนมอยู่ เออ ผัดข้าวสองกล่อง ก็ให้น้องข้าวหอมกับยายอยู่นา โอ้ย เบิ่งวิวบรรยากาศริมรั้ว ริมรั้วโรงพยาบาลเด้อพี่น้อง นี่ข้างกำแพงโรงพยาบาลเนาะ ตะวันกำลังตกดินเนาะ บรรยากาศสวยงาม เอ้า บ่ต้องเอาไปไกลปานนั้นดอก มา มา มาไกลแล้ว บ่ต้องย่างไป เห็นบ่หมานั่น <coughs> บ่ต้องถือไป มีหมา เวลาเจอหมา นี่ไงถังยายแดงๆ น่ะลูก ข้าวหอมน่ะ น่ะ ไปทิ้งถังยายแดงๆ น่ะ มองหาสิ ตรงนั้นมันมีหมาก็ไม่ต้องเดินไป โอ้ย เบิ่งแมวน้อยนั่งจะคออยู่ ตาฮัก ตาฮัก แต่ว่าเห็นแมวบ่ได้เด้ สิย่างไปโลด คนผู้นี้ ย้านแมวข่วน หลบกล้องหน่อย เพิ่นผัดข้าวผัดอยู่ ยายละผัดกะเพราแซ่บๆ เลยพี่น้อง <coughs> นี่ต้นอะไร ต้นว่านอะไรสวยๆ เนาะ ใบแดงๆ เนี่ยไหม สวยงาม โอ้ย โรงพยาบาล พี่บออยู่ทางข้าง เพิ่นปลูกผักไว้ ปลูกบักหุ่งไว้ มีบักพริกพร้อมเด้อพี่น้อง โอ้ย ไปรับผู้ใดเนาะ เพิ่นน่ะ ว่อๆ ไปแล้ว นี่แหละ <coughs> เหตุการณ์ทุกอย่างเนาะ เกิดขึ้นได้เสมอ พอ 4 โมงครึ่ง 5 โมงเย็นปุ๊บ เริ่มจะมืดแล้วเด้อทีนี้นะ พอ 4-5 โมงปั๊บ มืดปั๊บเด้อพี่น้อง ออกไปนาเอาขนมไปให้ตาสองห่อ สี่ห่อ แม่ไปซื้อมา แบ่งตากับยายสองห่อ ไปตานำ UFC สี่กล่องเนาะ เอา อันนี้ก็คืออยู่ข้างรั้วโรงพยาบาลเนาะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นตึก ข้างรั้วโรงพยาบาล เรามารอข้าวผัด ยายกำลังผัดข้าวให้อยู่ ก็จะจับเอาสัก 4 นาทีเนาะ นี่เขาเจ้าก็มาส่งนี่ อันนี้ก็เป็น โอ้ รับส่งหมดทุกอย่างเนาะ นี่แหละชีวิตริมรั้วโรงพยาบาลพี่น้อง ค่ำมาแลงมาก็สัญจรหาขายกับข้าวกับน้ำ <coughs> หมาน้อยน่ารักจังเลยอะ เดินออกมาน่ะ <laughs> หมาน้อยเป็นตาฮักตาฮักเลย ขาวๆ นั่น หมาน้อยผู้ใดคือเป็นตาฮักแท้ ตะเปาะตะเปาะอยู่ นุ่งเสื้อให้พร้อม หมาน้อยนุ่งเสื้อเด้อ <laughs> น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย ยายกำลังฝานนั่น แตงกับบักนาวใส่แล้ว ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว <coughs> เฮ้ย
เอามาจักชุดเท่าไหร่ เอามาจักชุดนะลูก
มาปวดอะไรตอนนี้จะกลับบ้านถึงบ้านแล้ว
แต่กั้นไว้ค่ะ
อยู่โรงเรียนทำไมไม่เยี่ยวล่ะ อ้าว หมาน้อยหอมดูมันนุ่งเสื้อมาด้วยนะ หมาน้อยอะ เดินมาหารถเราแล้วเนี่ย นะ นุ่งเสื้อมาแล้วด้วยนี่ น่ารักนะ โอ้ย รถเด้อลูกเด้อ รถ รถ รถเด้อ รถเด้อ นั่น นุ่งเสื้อพร้อมเด้อ นั่น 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 ย่างไปหากันแล้ว นั่นนะ นั่นนะ ไปนั่งหัวมุมโต๊ะนี้ไป หัวมุมนี่ นั่งลง เออ เดี๋ยวยายเรากำลังแต่งใส่กล่องให้อยู่สองกล่องเนาะ เออ ข้าวผัด กำลังผัดอยู่ ผัดแซ่บๆ เด้อ <laughs> ผัดแซ่บๆ เด้อ ให้เยอะด้วย คุณยายเนี่ย อยู่ข้างโรงพยาบาลเสลภูมิเราเนี่ย ผัดเยอะ อร่อยแซ่บ <coughs> ขาประจำ <laughs> เคยสั่ง ไปสั่งฝั่งทางพุ้นมื้อนั้นแข็ง ข้าวหุงบ่อันนี้ เป็นแข็งๆ <laughs> ก็ว่าเอาสู้ยายอยู่ข้างโรงพยาบาลบ่ได้จักคนตัวนี้ <laughs> เออ เขาเจ้าหุงแบบหุงหวดมั้ง <laughs> นายโกว่า โอ๊ย คันผมบ่หิว ผมบ่สั่งเด้อ <laughs> เลยบอก อ้าว เพิ่นไปส่งถึงที่ เพิ่นบ่มีรถมา รถเพิ่นเอาไปแต่ง <laughs> แบตเตอรี่เสื่อม อ่ะ หนูเอาตังค์ไปจ่ายยายลูก ทอนตังค์ทอน เดี๋ยวยายทอนตังค์ให้ <coughs> ของเจ้าของข้าวผัดย่างไปแล้ว สองกล่องกับยายทวดอยู่ที่บ้าน เอาตังค์ทอนกับยายก่อน เวลาพูดนะ <laughs> โอเค มาค่ะ ได้ข้าวสองกล่องแล้ว โอ้ย ย่างหมุนไปหยัง คือบ่ย่างอ้อมไปจังซั่น <laughs> เอาเงินใส่ถุงกระโปรงไว้ ไปโรงเรียนนั่นล่ะ ใบ 20 นั่น 100 นี่พอดีเลย 20 นั่นไว้ไปโรงเรียนมื้ออื่น <laughs> จำไว้เด้อว่าให้แล้วมื้อนี้ นั่นล่ะ ที่เหลือก็เอาไปโรงเรียน นี่แม่ค้าคนสวย